พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ครบ หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร คู่พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะ ทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะ ทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ